เนี่ย
เอาอะไรมาฝาก
รอบรู้สู้โควิดเนี่ย
ค่ะ
จะเอา น้ำปั่น
ค่ะ
อร่อยๆมาฝากและก็สู้โควิดได้ด้วยก็คือสับปะรดโหระพา
โอ้โฮ ราชาผลไม้เลยนะสับปะรด
สับปะรดโหระพามาปั่นรวมกันสองอย่างนี้มหัศจรรย์นะอร่อยมากเข้ากันได้เป็น
ค่ะ
เรียกว่า
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะมันทั้งหอมทั้งอร่อยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยในการ สู้กับไวรัสทุกชนิดนะฮะเริ่มจากสับปะรดก่อน
อุ๊ย ค่ะ
นะในสับปะรดนี่มันมีเนื้อกับมีแกนนะฮะ
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่มีใครรู้ว่าแกนสับปะรดเนี่ยก็คือมีสาร ที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อืม
ไวรัสนี่ไม่ค่อย กลัวน้ำเลือด
ค่ะ
แอนติบอดีที่ภูมิต้านทานในน้ำเลือดเท่าไหร่เขากลัวเม็ดเลือดขาว
อืม
ถ้าเม็ดเลือดขาวแข็งแรงกินเขาตายเลยนะ
ค่ะ
ในแกนสับปะรดเนี่ยมันมีสารกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อา
T helper cell นี่สูงที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยคนกำลังล่าแกนสับปะรดเอาไปทำยาสู้โควิดกันอยู่นะ
โอ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะสู้นะวันหนึ่งเนี่ยกินสัก2เส้นของแกนนะก็ประมาณ1
้ ค่ะ
ใน 4ของลูกเนี่ยแกนเนี่ย
ค่ะ
ปั่นเนี่ย จะกระตุ้นภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวขึ้นจนถึงสุดเลยในการสู้กับเชื้อโรคทุกชนิดโดยเฉพาะไวรัสนะ
โอ้ วันหนึ่งเรากิน2เส้นเหรอคะคุณหมอ
ก็คือลูกหนึ่งเนี่ยผ่ามาเป็น6ชิ้นนะ
ค่ะ
ก็ใช้2ชิ้นพอละ
อาโอ้โฮ
คนหนึ่งนะ เอาเนื้อมันล่ะเนื้อมันมีวิตามินซี
ค่ะ อืม
มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็มี ไอสารที่ขับปัสสาวะขับเสมหะ
ค่ะ อา
สูงมากๆวิตามินซีกับสารขับน้ำลายขับเสมหะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ถ้าเชื้อโรคมันเข้าไปทางเดินหายใจมันจะถูกขับออกมา
อืม
วิตามินซีก็จะช่วยทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายสูงขึ้นด้วยเติมกับแกนสับปะรดนะ
ค่ะ
ทั้งตรงนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะว่า
โอ้โฮ
รู้จัก fruit juice ไหมฮะน้ำผลไม้
Fruit juice ค่ะ
สับปะรดนี่เป็น king of the fruit juice นะฮะก็คือเป็นกษัตริย์ราชาแห่งน้ำผลไม้เลยนะเพราะว่า
อืม ราชาของน้ำผลไม้
ถ้าเราทำน้ำผลไม้แล้วไม่อร่อยเราใส่สับปะรดไปนิดมันจะอร่อยขึ้นมาทันทีเลย
มันมีความแบบเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง
มันก็จะเป็นสับปะรดไง
เออ
เป็นสับปะรดขึ้นมาคืออร่อยขึ้น
คุณหมอนี่สัมผัสสำนวนมากเลยนะเออ
มันจะเป็นสับปะรดขึ้นนะ
ค่ะ
ทีนี้มาบวกกับโหระพา
อืม
โหระพาเนี่ยใบโหระพา2ใบนะน้องกุ๊กกิ๊กนะ
ค่ะ
มีเบต้าแคโรทีนเท่ากับแครอทครึ่งลูกเลย
ฮะ ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะหนู
ฮะ แครอทลูกขนาดนี้นะ
ค่ะ
กินโหระพา2ใบมีเบต้าแคโรทีนเท่ากับแครอทครึ่งลูกเลย
โอ้โฮ
เพราะ4ใบเท่ากับแครอท1ลูกเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
เราเอา4 ใบใส่เข้าไปปั่นนี่นะเอาน้อยไปเอาว่าวันหนึ่งนะเราเอาสับปะรดมา2ชิ้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วใส่ใบโหระพาไป7ใบปั่นกินนะ รับรองได้เลยนะ ไอไข้หวัด
อืม
โควิด
ขับเสมหะด้วยโควิด
ขับเสมหะด้วยเพราะว่าใน
สร้างเม็ดเลือดขาวอีก
โหระพานี่มีสารขับเสมหะ
ค่ะ
สูงมากๆมีเบต้าแคโรทีนสูงมากๆวิตามินซีด้วย
อ่า ค่ะ
นอกจากจะสู้หวัดสู้โควิดละหลับสบายด้วย
โอ
แล้วลำไส้เป็นปกติถ่ายสบายด้วยนะฮะ
้ ค่ะ
สมองก็ดีอะไรก็ดี
ค่ะ
มาปั่นรวมกัน
อืมโอ้โห
อยากจะบอกสูตรลับให้นะ
ไม่ ได้ค่ะ
สับปะรด1 ใน 3ของลูกนะ1 ใน 3แบ่งเป็น3ส่วนนะ
ค่ะ
บวกกับโหระพา7ใบลงไปปั่นเติมน้ำนิดหนึ่ง
ใส่น้ำตาลไหม
ไม่ต้องใส่เลย
อ่า
อร่อยจนแบบไม่น่าเชื่อเลยนะอันนี้ขายได้แก้วเราเป็นร้อยเลย
ค่ะ โอ้โห
ราคาแค่ไม่ถึง15 บาทนะ
จะเปลี่ยนเป็นช่วงคุณหมอพรเทพสร้างอาชีพให้แล้วนะคะเนี่ย
ครับ ก็
ค่ะ
เมนูนี้มีขายทั่วไปหมดนะ
ใช่สั่งได้ค่ะ
มีเป็นมาตั้งแต่ปี 59ที่สูตรนี้ผมเอามาให้ในรายการหนึ่งนะก็มีคนทำขายทั่วไปผมเลยอยากจะเอามาปัดฝุ่น
อืม ค่ะ อ่า แชร์แบ่งปัน
แล้วมาแบ่งปันให้ทุกคนไปทำกินกันที่บ้าน
ค่ะ อูน่าสนใจมากเลยอ่ะ
ที่บ้านผมปลูกโหระพาด้วย
โอ้ด
ซื้อเมีล็ดโหระพามา5 บาทปลูกโอ้โหทีนี้ไม่รู้เรื่องหรอกกินไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ขึ้นเยอะเลยทานได้ตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
เราได้ทานผลไม้รสชาติดีๆอย่างสับปะรดเนี้ยอร่อยมากนะคะคู่กับใบโหระพาคือถ้าคุณหมอไม่พูดเนี่ยบางคนนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยมันจะเข้ากันได้
ผมทำดูแล้วในรายการคน
ค่ะ
สู้โรคนะฮะของ
ค่ะ
อีกสถานีหนึ่งสุดยอดเลยครับ
อร่อยเลย
แล้วคนก็ไปทำขายกันหมดทำจนแบบแกนสับปะรดขาดตลาดนะครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เอาละครับเรามาตอบปัญหาของพี่น้องประชาชน